โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เอ้า อะไรอ่ะ อย่าบอกนะระเบิดตัวเอง
เปล่า
ใช้เรื่องอะไร
มันเฟี้ยงระเบิดมา ทิศนี้ทิศนี้อยู่ตรงนี้
คุ้มกันนะคุ้มกันด้วย
อุ้ยอุ้ยคุณชายด้านหลังคุณชายด้านหลังคุณชายด้านหลัง โอ้ยมันล้มไปตัวหนึ่งแล้วเมื่อกี้
เอาว่ะคุณชัยแม่งสุดยอดเลยว่ะ
เฮ้ยปราบผมปราบเลยเห็นไหมเห็นไหมผมปราบ จอจนหยิบศพวะเนี่ย